สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแมนเวอร์ เจ้าเก่า เจ้าเดิม พบกับ โฮโรตั้มแมนเวอร์ในช่อง YouTube ประจำเดือนสิงหาคม กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงานท่านจะเป็นอย่างไร เงินจะเป็นอย่างไร ความรักจะเป็นอย่างไร โชคลาภจะเป็นอย่างไร พร้อมทั้งวิธีการแก้ไขเสริมดวง บอกก่อนนะครับ บางครั้ง นะครับ เราจะยกมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะไม่โดนใจ ไม่ถูกใจท่านทั้งหมด ก็ ขอให้ฟังไว้เพลิดเพลิน ถ้าโดนใจถูกใจโทรเข้ามาได้เลย นะครับ อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาท วันนี้เราจะดูกันด้วยไพ่ 78 ประตูนะครับ เราก็ เตรียมพร้อมไว้ 10 ใบแล้ว พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกะวิทูลวิโสทายิกธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกะวิทูลวิโสทายิกสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกะวิทูลวิโสทายิก พุทธังนานิมิตตังธัมมังนานิมิตตัง สังฆังนานิมิตตัง ข้าพเจ้า อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ ขออนุญาตเปิดไพ่ 78 ประตู กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ พร้อมทั้งวิธีการเสริมดวง ขอให้เปิดดวงด้วยเถิด เกิดความขลัง เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในการพยากรณ์ ด้วยไพ่ยิปซี ด้วยเถิด สาธุ สาธุ ไพ่ใบแรกเลย นะครับ 9 เหรียญ นะ เห็นไหมครับว่าเป็นการเปิดประตู นะครับ หุ้นส่วนการ ความสำเร็จ นะครับ คือการเปิดโชค เปิดลาภ เปิดความสำเร็จ แล้วก็มีเพื่อน มีมิตรนะครับ ผมก็บอกว่าไพ่ใบนี้นะครับ ออกดอกออกผลนะครับ คือในเรื่องของถ้าจะทำสัญญาการเจรจาการค้าขาย การทำอะไรที่มันเป็น ด้านบวก ผมก็บอกว่า แน่นอน โอเคเลย และยิ่งเป็นเลข 9 คือเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ นะ ต่างประเทศหรือ ออนไลน์ หรือขายตรงหรืออะไรประมาณนี้ ผมก็บอกว่าโอเค นะครับ คนวันศุกร์ทำดี The Fool นะครับ เขาก็บอกว่าเจ้าของดวงชะตาเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่ง นะครับ เพราะว่ามันถือ ลูกกุญแจเลย นะ แล้วก็สะพายกระเป๋านะครับ The Fool ตรงนี้ก็บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของ คนที่ชอบผจญภัย คนที่ชอบ ทำอะไร เป็นจ็อบ ไม่ชอบทำอะไรที่มันยืดเยื้อยาวนาน นะครับ ทำเป็นอีเวนต์หรือ พวกไกด์พวกทัวร์หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คืองานที่ รับมาเป็นอีเวนต์หรือ งานที่ขาย ต่อเนื่องหรือตามกระแส เช่นช่วงนี้ฟ้าทลายโจร นะ หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระชายขาวอะไรประมาณนี้นะครับ คือสมุนไพรกำลังดีอะไรเงี้ย ก็คือลักษณะของ สินค้าตามกระแส นะครับ หรือแอลกอฮอล์หรือชุดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เป็นสินค้า ที่ได้รับความ ยื่นชื่น นิยมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือเจ้าของดวงชะตามีเกณฑ์ที่คิดอยากจะไปเดินทางไป เขา ไปที่สูงๆ ไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์ เพราะว่ามันตรงกับเลข9นะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรอะไรประมาณนี้ ใจคิดแต่ก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของสภาวะเศรษฐกิจ หรือโรคภัยไข้เจ็บการเป็นโควิด นะครับ เห็นไหมครับว่า ตัวเจ้าของดวงชะตาติดอยู่ในกรงและนก อยู่ข้างนอก ก็หมายถึงอาจจะกังวล ใจ นะ ในเรื่องของการเดินทาง โรคภัยไข้เจ็บ หรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ผมก็บอกว่าให้ระวังในเรื่องของเพื่อนนิดนึง นะครับ ในที่ทำงาน อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการนินทาว่ากล่าว หรือการใส่ลงใส่ร้ายป้ายสีนิดนึง นะครับ หรือการขี้นินทา นะ เพราะว่า อีกาหรืออะไรเงี้ย มันเป็นสื่อที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ บ้านไฟไหม้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ บ้านไฟไหม้คือหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องของ การงาน หรือ คนในบ้านมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือไม่สบาย อาจจะเป็นใครเป็นแม่ หรือ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซ่อมแซม บ้านที่อยู่อาศัย นะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้าย ที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงเรื่องงาน เปลี่ยนแปลงที่อยู่ นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าไพ่ตรงนี้มันบอกเลยว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ร้อนอกร้อนใจเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้าน ร้อนอกร้อนใจเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัย 8ถ้วย นะครับ ถ้าถามว่า ย้าย ที่อยู่แล้วดีไหม ผมก็บอกว่าข้างหน้าถือว่าดี ย้ายงานดีไหม ผมก็บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้งานและได้งานที่ดี เกิดขึ้น เพราะว่า8ถ้วยตรงเนี้ย เดินทาง แล้วไปข้างหน้า เจอประสบความสำเร็จ นะครับ เห็นไหมครับว่า เปิดประตูมาเจอดอกไม้ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จเกิดขึ้น ต่อมาไพ่ 3-6 เดือนอนาคต นะครับ อนาคตตรงนี้ นะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการร่วมหุ้น หุ้นส่วน การเป็นพันธมิตร หรืออะไรประมาณนี้ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่อง ลูก ลูกจะสร้าง ความชื่นชม นะ ลูกจะ เรียนดี อะไรประมาณนี้นะ หรือ ถ้าไม่งั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจอคู่ครอง เจอคนที่ ที่ดีหรืออะไรประมาณนี้เห็นไหมครับว่ามันเป็นลักษณะของการ แลกเปลี่ยน ของขวัญกับ เพศตรงกันข้าม แล้วก็ดอกไม้เป็นดอกไม้สีชมพูด้วย นะครับก็คืออาจจะ มีความรัก นะครับ หรืออนาคตมีลูก นะครับหรือถ้ามีลูกอยู่แล้วก็ลูกสร้างชื่อเสียง ให้กับเจ้าของดวงชะตานะครับตรงนี้ถือว่าดีครับ สองไม้เท้า ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องขา ระวังเรื่องแขน ระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องช่องท้อง ระวังของที่เป็นคู่คู่เช่นสายตาหู แขนขานะครับ เนี่ยให้ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น นะครับ ไพ่คุณนายมาเลย นะครับ ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ ความรักดี แม่ พ่อ รักใคร่กันอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องของการเงินการทองก็อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าใส่เสื้อเขียวและมีกุญแจอีกนะครับก็หมายถึงเกณฑ์ในเรื่องของการงานที่ ทำหลากหลายหรือทำงานมากกว่า2อย่างขึ้นไป ทำให้มีรายได้แล้วยิ้ม โอ้โหแก้มปิ นะครับ ถือว่าโอเคถ้าคนนี้ ทำงานอยู่กับบ้านก็ได้เงิน เช่นขายของออนไลน์ เล่นหุ้นเล่นอัตราการแลกเปลี่ยน ค้าทอง Forex อะไรประมาณนี้นะครับหรือ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ทำอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับถือว่า คนนี้เป็นคนที่มั่นคง เกี่ยวข้องกับเรื่องรายได้ ไพ่8ไม้เท้า นะครับ เห็นไหมครับเป็นการเลือก แม่กุญแจ เลือกที่จะ ทำงาน เลือกที่ จะขยาย แต่ถามว่า ขยับขยายดีไหมผมก็บอกว่าขยับขยายดี นะ การตัดสินใจอะไรลงไป ก็เป็นที่ โดนที่ถูกต้อง นะ เพราะว่าภาพใบนี้ โอเค หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่คิดอยากจะซื้อบ้าน นะซื้อบ้านกู้บ้านขายบ้าน นะครับ ก็ มีเกณฑ์ ได้ซื้อได้ขายเกิดขึ้น นะ ถ้าถามผมก็บอกว่า นะครับ ให้ไปไหว้พระบรมรูปรัชกาลที่6แล้วจะสมหวัง นะครับในเรื่องของความรัก สมหวังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การเงิน นะเพราะรัชกาลที่6เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องความสุขการเงิน นะครับหรือ ไปไหว้เกี่ยวข้องกับเรื่อง เทพแห่งความรักเทพแห่งความสุข เช่นพระแม่ลักษมี พระแม่อุมานะ หรือ ถ้าเป็นพระนะครับพระสังกัจจายพระศิวลี พระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน นะครับ แล้วมันจะดี เห็นไหมครับไพ่ใบนี้ เป็นไพ่เลเวอร์ นะ ก็บ่งบอกถึงการที่ งาน เริ่มต้นขึ้นมาใหม่จับมือจับไม้นะครับหรือการลงทุน หรือพบเจอรักใหม่เกิดขึ้น แต่ดูให้ดีนะครับความรักครั้งนี้ มันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ มือที่สามเข้ามานะเพราะว่าเห็นไหมครับว่าสีม่วงมองอยู่ นะ คือแน่นอนมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการมีปัญหาแน่ เกี่ยวข้องกับเรื่องบุคคลที่สามเพราะว่า มันไปชน เก้า ดาบ นะครับบ่งบอกถึงการมีปัญหา ระวังนะครับจะมีปัญหาเรื่องบุคคลที่สาม นะสำหรับคนที่โสดอยู่ นะ แต่ถ้าคนที่มีคู่ผมก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าดูแล้ว อาจจะเป็นเรื่องของการ ร่วมลงทุน เกิดขึ้น นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ด้วย อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพเพื่อเป็นค่าครู ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ